สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ พบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคนนะคะ วันนี้เรามีหัวข้ออบอุ่นหัวใจมากๆ คือ พระเจ้าได้ยินคำอธิษฐานของคุณค่ะ หลายคนสงสัยว่า จริงหรอ พระเจ้าจะฟังฉันหรือเปล่า วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันกับอาจารย์เคนค่ะ
สวัสดีครับลิซ่าและสวัสดีผู้ฟังทุกท่านนะครับ หัวข้อนี้สำคัญมากจริง ๆ เพราะมันเปลี่ยนวิธีที่เราเข้าหาพระเจ้าแบบสุดจิตสุดใจเลยครับ
หลายคนรู้สึกว่า ถ้าวันนี้เราไม่ดีพอ เราทำผิด หรือเรามีความคิดไม่ดี พระเจ้าจะไม่ฟังเรา จริงไหมคะอาจารย์
ไม่จริงเลยครับ พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าทรงฟังเราเพราะงานของพระเยซูบนไม้กางเขนสำเร็จแล้ว ไม่ใช่เพราะวันนี้เราประพฤติดีหรือแย่แค่ไหนครับ โรม 4 ข้อ 7 ข้อ 8 บอกว่า คนที่พระเจ้าทรงยกการอธรรมแล้ว และไม่ทรงถือโทษบาปเลยก็เป็นสุข นี่คือข่าวดีมากๆ เพราะพระเจ้ามองเราในฐานะ คนชอบธรรมตลอดเวลา
งั้นแปลว่า ถึงเราจะพลาด เราก็ยังเป็นคนชอบธรรมอยู่ ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่เลยครับลิซ่า ความชอบธรรมไม่ใช่คะแนนรายวัน ไม่ใช่อารมณ์ดีหรือร้าย แต่เป็นสถานะถาวรที่พระเยซูซื้อไว้ให้เราแล้วครับ 2 โครินธ์ 5 ข้อ 21 บอกว่า เราได้รับความชอบธรรมของพระเจ้าในพระคริสต์เป็นของขวัญครับ ไม่ใช่ผลงานของเราเลย
บางครั้งพอเราทำผิด เราก็กลัวพระเจ้าไม่กล้าอธิษฐาน เพราะคิดว่าพระองค์โกรธทำอย่างไรดีคะอาจารย์
อยากให้ทุกคนจำข้อนี้ให้ขึ้นใจเลยครับ ฮิบรู 8 ข้อ 12 พระเจ้าตรัสว่า เราจะไม่จดจำบาปของพวกเขาอีกต่อไป นี่ไม่ใช่เพราะเราไม่ผิดนะครับ แต่เพราะพระเยซูถูกลงโทษแทนเราแล้วทั้งหมด ถ้าพระเจ้าไม่จดบาปของคุณ บาปก็ไม่สามารถปิดหูพระเจ้าได้อีกต่อไปแล้วครับ
ชอบมากค่ะ แล้วเราควรเข้าหาพระเจ้าแบบไหนเหรอคะอาจารย์
ฮิบรู 4 ข้อ 16 บอกว่า ให้เราเข้ามาถึงพระที่นั่งแห่งพระคุณด้วยความกล้า ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องอาย ไม่ต้องรู้สึกต่ำต้อย เพราะพระเยซูเปิดทางให้หมดแล้วครับ เวลาเราพูดพระเจ้าฟัง เพราะเราพูดในฐานะลูกไม่ใช่จำเลยครับ
แปลว่า ต่อให้เรารู้สึกไม่ดี เราก็ยังอธิษฐานได้ เพราะพระเจ้ายังฟังเราอยู่เสมอ
ถูกต้องที่สุดครับ พระเจ้าไม่ได้ฟังคุณเพราะวันนี้คุณดีพอ แต่ฟังเพราะพระเยซูดีสมบูรณ์แบบ และคุณอยู่ในพระเยซูแล้ว ความจริงนี้ปลดล็อกหัวใจเลยครับทำให้เรากล้าเข้าหาพระเจ้าในทุกวัน ทุกอารมณ์ ทุกสถานการณ์
ก่อนปิดรายการวันนี้มีคำถามชวนคิด 3 ข้อค่ะ 1. คุณเคยมีความเข้าใจผิดอะไร เกี่ยวกับการที่พระเจ้าได้ยิน หรือไม่ได้ยินคำอธิษฐาน 2. ข้อพระคัมภีร์ใดในวันนี้สัมผัสใจคุณมากที่สุด 3. คุณอยากเริ่มอธิษฐานแบบมั่นใจในความชอบธรรมอย่างไร ลองทบทวนดูนะคะ
เรามาอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาขอบพระคุณที่เพราะพระเยซู ข้าพเจ้าเป็นคนชอบธรรมต่อพระพักตร์พระองค์ วันนี้ข้าพเจ้ามั่นใจว่าพระองค์ได้ยินเสียงของข้าพเจ้าเสมอ ขอพระเมตตาและพระคุณของพระองค์ไหลเข้ามาในทุกความต้องการของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าขอบพระคุณในพระนามพระเยซู อาเมน
อาเมน ขอบคุณอาจารย์เคนมากๆนะคะ และขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่อยู่กับเราในตอนนี้ค่ะ และพบกันใหม่ในรายการพบพระคุณพระเจ้ากับอาจารย์เคนนะคะ ขอให้ทุกคนมั่นใจในการอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวันนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ